สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลเดือนกรกฎาคมนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ตรงหรือไม่ตรงอย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวหรือดูเป็นแนวทางเนาะ ดูเป็นความเพลิดเพลินนะคะ เป็นเพื่อนแม่หมอไปด้วยกัน ชุดแรกนะคะ ไม่ระบุสถานะตามไพ่แม่หมอความรักนะคะ ชุดที่2นะคะ เป็นคนโสด และชุดที่3 คนกำลังคบหาคุยกันอยู่ เรามาเปิดไพ่กันเลยนะคะ ชุดแรกค่ะของชาวราศีตุลลัคนาตุลเดือนกรกฎาคม ความรักของคุณเป็นอย่างไร ตามกล้องเนาะ ตรงแล้วเนาะ <laughs> ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลเดือนกรกฎาคมนะคะ มีไพ่ The World ค่ะ 4ไม้เท้า แล้วก็ Hermit นะคะ แล้วก็มี Devil ความรู้สึกของคุณ อยู่ในช่วงของตอนนี้ความรู้สึกของคุณเป็นไพ่ The World อยากจะจบสิ้นไปรู้สึกแย่อารมณ์ในเรื่องของความรักนะคะ 4ไม้เท้า สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ว่ามันจะเป็นอย่างที่คุณคิด แต่ว่ามันมีใจที่รู้สึกติดลบกับความรักนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำให้คุณเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งทำให้คุณอาจจะไม่ค่อยมั่นใจ เราไม่มั่นใจในตัวเขานะคะ เราไม่มั่นใจเจ็ดดาบ หรือฝ่ายชาวราศีตุลเองนะ เป็นไพ่ The World 4นะคะ 4 ไม้เท้า มีไพ่ Hermit อยู่ตำแหน่งนี้ อยู่ในช่วงของการตัดสินใจพิจารณานะคะ กับความรักครั้งนี้นะคะ ว่ามันจะเป็น มันมีไพ่เดวิลเนาะก็คือ ความรู้สึกเราเหมือนกับสับสน กับความรักครั้งนี้นะคะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่ความรักนิ่งอยู่บางทีก็อยากจะอิสระอยากโสดอยากกลับมาหลั่นล้าอะไรประมาณนี้นะคะ อาจเป็นฝ่ายที่ว่าเราอยากจะหลบหลีกไปเองก็ได้นะชาวราศีอาจจะหลบหลีกออกมาเองก็ได้อยากจะหลุดจากตรงนี้วงตรงเนี้ย นะคะอยากจะหลุดออกมาไม่อยากจะอยู่ต่อแล้วกับความสัมพันธ์แบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะคืออาจจะเป็นรักแทรกรักซ้อนเข้ามาด้วยแล้วก็ เขาอาจ จะมีข้ออะไรบางอย่างที่เหมือนกับเนี่ย เด็กถือดาบนะคะเหมือนกับต่อต้านกันและกันคุณรู้สึกว่าคุณอยากออกมาหรือเขามีคนอื่นนะเพราะมี3ดาบอยู่ตรงนี้ด้วย นะคะ3ดาบคือเรื่องของรักสามเศร้าแทรกเข้ามาด้วยทำให้คุณ2คนหรือว่าความรักของคุณ คุณอยากจะหลุดออกมาอิสระ นะคะจะไปต่อก็ไปไม่ได้นะ เป็นเดวิลใจสับสนหรืออาจจะเป็นชาวราศีตุลเองที่มีรักเข้ามามากกว่าหนึ่งคุณอาจจะอยากจะหลบหลีกตรงนี้ไปคุณตัดสินไม่ได้ ก็เป็นไปได้ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็อาจจะตามตื้อคุณอยู่อาจจะเป็นแฟนเก่านะหรือว่าตอนนี้คุณอาจจะอยากเจอคนใหม่แล้วหรือกำลังพบคนใหม่ก็ได้แต่แฟนเก่าก็ยังค้างคาอยู่ยังแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะแทมแรนนะคะคือเวลาอยากจะขอคืนดีนะคะก็เป็นไปได้ ทำให้เขาเนี่ยเป็นเก้าดาบนะคะคือยังลืมคุณไม่ได้ นะคะยังลืมคุณไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยอยากอิสระละอยากจะไปเจอคนใหม่ละอยากมีคนอื่นละเข้ามาละเนี่ยนะคะมีไพ่หนึ่งถ้วยแล้วก็ไพ่เมจิเชียนมีคนใหม่เข้ามาหาฉันละฉันอยากเจอสิ่งใหม่ๆละ นะแต่คนเก่าก็ยังไม่เลิกลาก็เป็นไปได้สำหรับชาวราศีตุล นะคะทำให้คุณรู้สึกเครียดไปต่อเอายังไงดีอะไรอย่างนี้นะคะอยู่ในช่วงของการรู้สึกสับสนอยู่พอสมควร นะคะไพ่แนะนำให้หมอจะเปิดอีกชุดหนึ่งนะคะว่าเป็นไพ่แนะนำจะทำอย่างไรในความรู้สึกนี้นะคะ ราชาไม้เท้า4ดาบ นะคะ10ดาบเข้ามาด้วยอยู่ในช่วงของการตัดสิน คิดการตัดสิน อาจจะเป็นไปได้ว่าชาวราศีตุลอาจจะรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มันเจ็บปวดมากละนะคะ10ดาบเก็บความรู้สึกตัวเองไว้นะนิ่งๆมานานละแต่กำลังตัดสินใจที่จะออกไปมองไปข้างหน้า นะคะชาวราศีตุลอาจมีความรู้สึกแบบนี้นะคะหรือว่าชาวสองอาจจะส่องชาวราศีตุลอยู่นะคะก็ถ้าหากความรู้สึกตรงนี้ก็เขาอยากจะออกไปละนะคะอยากจะ แต่อยู่ในช่วงของการตัดสินอยู่เจ็บมากพอสมควร นะคะอยากจะหลบหลีกออกมา เนาะ แต่สำหรับ นะคะความรักเก่าๆหรือว่าสิ่งที่กำลังค้างคาอยู่มันยังไม่จบนะคะคือเขายังไม่เลิกตื้อหรือว่ายังค้างคากันอยู่แต่คุณอยากจะออกไปละอยากอิสระละนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ อยู่ในช่วงของการกำลังตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อหรือจะหันหน้ามาคุยกันปรับความเข้าใจกัน อีกฝ่ายเขาก็ยังไม่ลืมคุณนะคะ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ เช่นเดียวกัน นะ แต่ว่ามันเวลาเขาหวังว่านะคะ เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เวลาจะทำให้เขาทำให้เราสองคนกลับมารักกันเหมือนเดิม ความสุข แต่ว่ามันเหมือนมันจบ ความรู้สึกของชาวราศีตุลมันจบละ อยู่ในช่วงของขอนิ่งพักก่อนได้ไหม นะคะ แต่สำหรับอีกฝ่ายเขาขอเวลาอีกสักหน่อยเขาก็ไม่สามารถลืมเราได้เหมือนกัน อะไรที่มันผิดพลาดหรือว่าอะไรที่สามารถแก้ไขได้ ถ้าใจสองคนยังรักกันอยู่ ก็ น่าจะกลับมาคืนดี นะคะ ลองพิจารณาดูเนาะชุดแรกนะคะสำหรับความรักของชาวราศีตุลนะคะ ชุดที่2คนโสด ความรักของคนโสดชาวราศีตุลไพ่ Wheel of Fortune อยู่ตำแหน่งกลางนะคะ อาจเป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาคุณเรียนรู้กับเรื่องความรักมาแล้วนะคะทำให้คุณเดินจากมา แล้วก็เป็น Chariot นะคุณรู้สึก เข้มแข็งนะคะเข้มแข็งกับการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะคะเรื่องการงานของคุณคุณทำงานนะคะคุณพยายามเน้นไปเรื่องของงานและเงิน แต่ด้วยเหตุที่ว่านะคะ ที่ผ่านมานะคะมันมีความ มันมีไพ่ดาบ นะคะอุปสรรคเรื่องของความรักมันเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆนะคะคุณอาจจะ เรื่องราวเก่าๆเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณ เขาเรียกว่า ต่างคนต่าง มีเหตุผลเรื่องความรักที่ค่อนข้างที่จะลงตัวยากทำให้คุณต้องเดินจากมาสำหรับคนโสดนะคะหรือว่าหยุดกับเรื่องราวเก่าๆหยุดกับความรักครั้งเก่าแต่คราวนี้ Wheel of Fortune โชคชะตาให้คุณมุ่งไปเรื่องของการงานการเงินเป็นหลักแต่คุณต้องมี Empress นะคะคือความสมบูรณ์ความสุขเนี่ย คุณควรจะเจอสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาด้วยสำหรับคนโสดนะคะสี่ดาบเนี่ยความรู้สึกของคุณมันยังเก็บความรู้สึกนี้อยู่บางครั้งก็กลับมาคิดอยู่เรื่องราวเก่าๆคุณไม่กล้าที่จะเปิดใจ นะคะมีคนเข้ามาไหม นะคะบางทีเราก็เหมือนกับเราไม่เปิดใจเพราะว่าเราเจอดาบความรู้สึกเก่าๆมันก็ยังค้างคาเราอยู่นะคะเป็นไพ่ราชินีถ้วย นะคะเรื่องราวเก่าๆก็ยังค้างคาเราอยู่เราก็ยังเก็บความรู้สึกนั้นเขานะคะอาจจะมีเหตุผลมากมายจนบางครั้งเราก็รู้สึกว่าไม่ไหวละกับตรงนี้นะคะหรือว่าความขัดแย้งเกิดขึ้นกับเรื่องความรักครั้งเก่ามันก็ยังมีอยู่ดังนั้นการที่คุณจะเปิดใจให้กับใครเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราควรจะ เหมือนกับ ให้โอกาสคนอื่นบ้างนะคะที่จะหันหน้าที่จะเข้ามาหาเราให้คนอื่นให้โอกาสให้กับเขาเข้ามานะคะเปิดใจอ่านใจคนอื่นดูบ้างนะคะถึงแม้ว่าเราเคยเจ็บมาแล้วหรือเราไปเจอคนที่เขาเอาแต่ใจเห็น ประมาณนี้นะคะ <laughs> คือเอาแต่ใจไม่ใช่นะคะเอาแต่ใจหรือว่าเป็นตัวเองสูงมากจนไม่ฟังคนอื่นนะคะแต่ว่าคุณเนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณยังเก็บความรู้สึกยังคิดถึงเขาอยู่ก็เป็นไปได้บางครั้งคุณก็คิดมารู้สึกตันๆกับเรื่องความรักอยู่ดังนั้นลองเปิดใจเป็น Empress ดูนะคะไพ่แห่งความเมตตาไพ่แห่งความสุขบางทีเราก็ต้องเปิดใจรับฟังคนอื่นด้วยนะคะเพื่อเราจะได้เจอคนที่ใช่จริงๆที่เข้ามา เราไม่จำเป็นต้อง มันเหมือนกับว่าเราให้โอกาสคนอื่นมากๆนะคะบางทีเราอาจจะได้เจออะไรดีๆในตัวเขานะคะแต่บางทีเราอาจจะคิดว่าไม่นะต่อสู้กับความรักของเราเนี่ยโอกาสที่เราจะเปิดมันก็จะน้อยนะคะมันก็จะทำให้ สิ่งดีๆที่จะลอดเข้ามาหาเราหรือเจอคนที่ใช่ ก็คือเหมือนกับเรายังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆยังหมุนอยู่กับถ้วยใบเดิมนะคะกับเรื่องราวที่เขาทำให้เราเจ็บใจเสียใจเสียใจที่เดินออกมาเนาะคนโสดนะคะ ลองปรับนะคะถ้าหากเรื่องราวนี้ทำให้เราตรงกับเราก็ลองปรับจูนนะคะที่เปิดรับนะคะให้กับคนที่จะเข้ามาหาเราพลังงานดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะการที่เราไปเจอของอะไรที่เราไปเจออะไรที่ถึงแม้ว่าเปิดแล้วมันก็ยังแย่อยู่ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนะเพราะเหรียญรอเราอยู่แล้ว นะคะเหรียญมันมีหลายเหรียญ เราสามารถที่จะเปิดรับสิ่งดีเข้ามาอันไหนไม่ดีเราก็วางพักไว้ แต่เราควรจะเปิดใจของตัวเองก่อนนะคะ ก็ไว้เป็นแนวทางนะคะเป็นการอ่านทั่วไปเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับคนโสดนะคะว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งดีๆถ้าใจของเราพร้อมที่จะวางจากสิ่งเก่าๆและเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาบ้างเปิดรับแสงอาทิตย์ที่จะเข้ามาบ้างความเมตตาความอ่อนโยนนุ่มนวลพลังงานออร่าดีๆกำลังเข้ามาหาเราแล้วนะคะสำหรับเรื่องความรักของเรา ลองพิจารณาเนาะต่อไปเราไปต่อนะคะ พูดถึงชุดที่3ชุดที่3แม่หมอจะเปิดไพ่ของเขาเรานะคะสำหรับชาวราศีตุล ชุดนี้นะคะชาวราศีตุลแม่หมอจะเปิดไพ่2ชุด เขาคิดอย่างไร คนคบหาคุยกันอยู่ สถานะไม่ชัดเจน นะคะสถานะไม่ชัดเจน คนกำลังคบหาคุยกันอยู่กับชาวราศีตุล ลัคนาตุลสำหรับชาวสองนะคะ ตามไพ่แม่หมอชุดนี้ ชุดร่างแม่หมอแบ่งไพ่เป็น ชาวราศีตุลชุดที่2เป็นคนกำลังคบหาคุยกันอยู่ ไพ่8เหรียญแล้วก็ไพ่ราชาไม้เท้า คุณความสัมพันธ์นี้เหมือนชาวราศีตุลก็คุยคบคุณกับคุณค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงที่ค่อนยังไงล่ะก็เหมือนกับกำลังคบดูอยู่คุยกันไปก่อนนะคะไม่เร่งรีบอะไรเหมือน8เหรียญอยากจะคบกันนานๆนะเขามองการไกลด้วยเรื่องของความรักว่าจะไปต่อได้ไหม2ดาบนะคะว่าเขาเหมือนกับเขาพิจารณาในความสัมพันธ์ด้วย ชาวราศีตุลพิจารณาในความสัมพันธ์นะคะว่าเนี่ยตัติกมีคนเลือกไหมมีจัติกมีการไต่ตองที่ดีไหมนะคะไพ่ Judgment เข้ามาด้วยเหมือนมากระตุ้นมากระตุกทำให้เขาแบบว่าระมัดระวังในการคบหาอยู่พอสมควรเขากำลังคุยกับคุณอยู่นะคะ ชาวราศีตุลคุยกับอีกคนอยู่นะคะแล้วคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะขอเวลาหรือว่าขอการศึกษาใจกันอย่าคบกันไปนานๆคุยกันไปก่อนนะยังไม่ชัดเจนนะคะ2ดาบตรงนี้นะยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ก็ไต่ตองดูเหมือนกันนะกำลังดูอยู่นะไพ่ใบนี้แม่หมอยังไม่ได้เปิดนะคะชุดนี้ ต่อไปนะคะ ยังไม่ชัดเจนออกมาเดี๋ยวขอเวลา ออกมาก็ได้ นะคะเป็นเวลาเขาขอเวลาเท่านั้นเอง ดูกันไปก่อน ส่วน ฝ่ายตรงข้ามเหมือนคุณจะใจร้อนนะคะฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคนที่เขาคบอยู่เนี่ย ชาวราศีตุลคบเขาคิดอย่างไร เขาเหมือนกับเนี่ยมีไพ่5เหรียญแล้วก็ไพ่9ไม้เท้าอัศวินไม้เท้าค่อนข้างที่จะเร่งรีบในความสัมพันธ์นี้นะคะผิดหวังนะคะในตัวคุณผิดหวังในตัวคุณมากเลยว่าฉันอุตส่าห์คาดหวังกับคุณขนาดนี้ทำไมความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนนะคะในความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาคิดเหมือนกันไต่ตองแล้วเขาก็คิดว่าจะลุยละสู้ละมุ่งมาที่คุณเลยทีเดียวนะคะแต่ชาวราศีตุลนะคะคุณกำลังไต่ตองและขอคบแล้วใช้เวลา คุณขอเวลา ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเขาเร่งรีบ ดังนั้นเขาก็ผิดหวังในตัวคุณอยู่เหมือนกัน สถานะยังไม่ชัดเจนต่อไปนะคะ จะคืบหน้าไหม จะพัฒนาไหม หรือจะอยู่ที่เดิมนะคะ หรือจะเป็นเพื่อนกัน เป็นแค่เพื่อนคุยกัน ที่ปรึกษากัน เท่านี้นะคะ อันนี้มันอยู่ที่ไพ่ใบนี้ ราชาไม้เท้า ราชาไม้เท้าคือพยายามไต่ตองความสัมพันธ์อยู่ ว่าจะเอาอย่างไรก็ค่อนข้างระมัดระวังในการใช้นะคะ ระมัดระวังในความคิดเรื่องของความรักพอสมควรนะคะ ทำให้เกิด2ดาบ นะทำให้ยังไม่ชัดเจนเลยว่าจะเอาอย่างไร ขอเวลาให้ฉันอีกสักหน่อยได้ไหม ฉันคิดมากไปหน่อย <laughs> นะคะ ความรักอยู่บางทีมันก็ต้องนะมันแล้วแต่นะคะ แต่ละคนเนาะ ความคิดของแต่ละคน บางคนก็ใช้ใจ บางคนก็ใช้ความคิดอะไรอย่างนี้ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ตัวบุคคลไม่ว่ากันเนาะ ก็คิดอยู่นะคะ จึงฝ่ายหนึ่งเขาก็อาจจะมุ่งละใช่ละ โดดเต็มๆเลยนะ เนี่ยทำให้เขาผิดหวังอยู่พอสมควร จะเอาอย่างไรต่อดีนะคะ มันไม่ชัดเจน ดังนั้นขอไพ่เพิ่มนะคะ สำหรับ คำแนะนำ Chariot เด็กถือถ้วย ราชาถ้วย เด็กถือดาบ ความรัก มันมีกึ่งกลางนะคะ ดูไพ่แล้วมีความกึ่งกลางอยู่ นะคะ อยู่การลังเล อยู่ในช่วงเขาก็ลังเลอยู่ ชาวราศีตุลยังลังเลอยู่นะคะ กับเรื่องของการเลือกคน การเลือก การใช้ชีวิตครอบครัว หรือเลือกความรักของคุณนะคะ มีทั้งความรู้สึกยังลังเลอยู่ ยังรู้สึกว่าชอบนะ ใช่นะ แต่มันก็มีดาบ คือมันก็ยังกังวลอยู่ขัดแย้งอยู่นะคะ สองใบนี้ ดังนั้นต้องใช้เวลาเหมือนกับลังเลในความรักของความสัมพันธ์ในเรื่องความรักของชาวราศีตุลสำหรับคนที่กำลังคบคุยอยู่ ดังนั้นมันไม่ ความรักยังไม่ชัดเจน ความรักยังไม่ชัดเจน ดังนั้นใช้เวลานะคะ เหมือนสฟิงซ์2ตัวนี้นะคะ ขาวกับดำ นะความรู้สึกของเขาเหมือนใจหนึ่งก็ต่อต้าน ใจหนึ่งก็มีความรักที่ดี อยากมีความรัก แต่ใจหนึ่งก็กลัว ชาวราศีตุลนะคะ ที่กำลังคบคุยกันอยู่ก็ต้องใช้เวลาจะดีกว่าเนาะ เอาให้มันชัดเจนดีกว่านะคะ เท่าที่เราจะสามารถทำได้ ทำให้คุณมั่นใจนะคะ จะนานจะเร็วจะช้าอย่างไรก็ขอให้เรามั่นใจถ้าคุณคิดว่า คุณค่อนข้างเป็นจติชาวราศีตุลนะคะ คุณค่อนข้างไพ่ของเจ้าชะตาออกมานะคะ คุณค่อนข้างที่จะ ไตร่ตรอง นะคะ ไตร่ตรองพิจารณาเหมือนแบบคุณกลัวผิดหวัง นะกลัวโทษของสิ่งนี้นะคะ คุณก็เลยต้องใช้เวลาในการตัดสิน นะคะสำหรับ ชาวส่องราศีตุลที่กำลังคบคุยอยู่ ถ้าเขายังนิ่งๆอยู่นะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาขอเวลาในการคบ ขอให้เราศึกษาใจกันมากกว่านี้ อย่าเพิ่งเร่งรีบเหมือนตรงนี้นะคะ อัศวินไม้เท้าก็จะเร่งรีบสปีดเร็วนะคะ ว่องไวฉับเร็วนะ แต่เขาเป็นจติกนะคะ เขาตัดไตร่ตรองอยู่ ค่อนข้างจะละเอียดอยู่กับความสัมพันธ์นี้ ดังนั้นต้องใช้เวลาก็จะดี ก็น่าจะ ถ้าใจสองคนรักกันหรือว่าอยากจะคบกันจริงๆ ก็น่าจะพัฒนาต่อไปได้ นะคะ แต่ช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นๆ ดูๆกันไปก่อน ศึกษาใจคอกันไปก่อนก็จะดีนะคะสำหรับชาวราศีตุล ลัคนาตุล ท่านที่กำลังคบคุยกันอยู่หรือสถานะคนคุยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักนะคะ โดยรวมนะคะคร่าวๆเป็นการอ่านทั่วไป ตรงหรือไม่ตรงอย่าไปซีเรียสนะคะ เอาไว้เป็นแนวทาง ไม่ตรงก็เดินผ่านเนาะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอด เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ